โอ้เต็มนี่เก่งเติบเลยมันซึมออกเองมันดอก มันเต็มรถ
ยังอีกก้อนนึงพี่โอ้ผมก็นับแม่นเลยวะ ค้อนมา ค้อนพ่อแม่
ไปทางไหนก่อนไว้ใส่
นั่น
ที่
การวางระบบท่อ บำบัดน้ำเสีย ถ้ามีเศษขี้เลื่อย ก็ใส่ผสม ตรงตามไปด้วย เพราะขี้เลื่อยก็เป็นตัวช่วยระงับกลิ่นอีกแรงหนึ่ง ตอนนี้ก่ออิฐบนปากท่อใช่ไหมช่าง
ครับผม นี่ท่อบำบัด เขาเรียกว่าท่อกรองน้ำ
ท่อกรองน้ำท่อบำบัด
ที่ทำให้น้ำบริสุทธิ์
ทำให้น้ำบริสุทธิ์ ไม่จำเป็นต้องฉาบเนาะ
ครับไม่ฉาบครับ
จะปล่อยให้น้ำมันซึมออก
ระบายได้
ระบายน้ำออกไปในตัวเลย
ครับผม รูไม่ต้องปิดนะครับ รูอิฐบล็อก
รูอิฐบล็อกไม่ปิด
ครับ ล็อก บล็อกมันแข็ง แล้วก็เอาละโอเคแล้ว นะเดี๋ยวหาฝาปิดบันเฮา อาจารย์
เอาจังได้ดิทั้งนี้สิเทเอาปูนซีเมนต์บอกเทเฮ้อเอาแบบใด นี่ข้างๆมัน
ข้างๆมันนี่เอา อันแล้วแต่เอาอิฐมาผมก่อนเดี๋ยวผมตั้งขึ้นยืนนี่ขึ้นนี่ อีกแม่อีกอะ
ข้างนอกใช่ไหม
ข้างนอกเอายังลงก็ได้
ทำให้แห้งก่อนเนาะ
เอาใช่ก็ได้เอายังคุณแม่จะเอายังลง
ทำให้แห้งซะก่อน
ครับครับเออ
บ่แห้ง มันติดลงพุ่นนี่
เดี๋ยวเขาจะเอาคืนขึ้นมา ครับ
เนี่ย ระบบท่อกรองน้ำระบบท่อกลั่นกรองน้ำ ที่ได้มาตรฐานคือเป็น
เดี๋ยวเนาะ
ไอเดียของคนยุคใหม่ว่างั้นเถอะเนาะช่างเนาะ
เดี๋ยวค่อยเนาะ สูบยาก่อน
ครับแมนเอากินสูบยา
ไอเดียของคนยุคใหม่
ยาจ้าเดียว
แต่นำแนวคิด
ยาจึงมันกัด
จากคนรุ่นเก่านั่นแหละมาใช้ ผสมผสานกัน นั่นคือท่อ ที่จะระบายออกจากบ่อเกรอะเอามาใส่ท่อกรองน้ำเนาะ
ครับครับ น้ำที่ไหลออกมาจะมาอยู่ตรงนี้
พอเต็มท่อนั้น
ครับถูกต้อง
ก็จะต้องไหลมาพักท่อนี้
ครับ
มา ทีนี้มาพักนี่ไม่ได้พักเฉยๆไปถูกกรองด้วยใช่ไหม
ครับผมครับ
ถูกกรองแล้วก็กลั่น
เพื่อ
กรองให้เป็นน้ำใสให้เป็นน้ำสะอาด
ครับ
กลับคืนสู่ธรรมชาติ
ครับครับ
ให้เป็นน้ำบริสุทธิ์กลับคืนสู่ธรรมชาติ
ส่วนท่อเราก็เจาะเป็นรู เพื่อหวังให้น้ำไหลออกไปข้างนอก และจะทำให้น้ำสะอาด
ถ้าสมมุติว่าเราใช้ท่อปูนหรือท่อซีเมนต์นี่ตั้งขึ้นมามันจะทำให้ไม่โปร่งใช่ไหม
ครับผม
เราเลยต้องใช้สูตรแบบนี้เอา
ครับ ครับครับครับ อาศัยการซึม
อืม
คือน้ำซึมออก
ซึมออกจาก
ไม่ให้มันเต็ม แต่น้ำซึมต้องเวลาซึมออกมามันจะสะอาดเพราะว่าจากทรายที่เรา กันไว้บอกขึ้นไปเช่น
อืม
ครับ จากนั้นก็เราเอาทรายมาทีรอบๆทีนี้ ให้มันเต็มระดับ ขอบปาก ท่อของเรา
อืม ขอบปากท่อคือพวกที่จะเป็นตัว
ครับ
กลั่นกรองน้ำใช่ไหม
ครับครับ ตัวกรองน้ำเสีย
อืม
ให้เป็นน้ำสะอาดออกสู่ธรรมชาติ
ให้เป็นน้ำสะอาด โอเค
ไม่อัด อาจารย์